ดวงของชาว ราศีมิถุน ดวงชะตาลาภเศรษฐีโชคใหญ่กระทันหันปัจจุบันทันด่วนทำนายว่าชาวราศีมิถุนนะครับท่านมีเกณฑ์ได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่แบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วน ดวงชะตาลาภเศรษฐีโชคใหญ่ การเงินไหลเข้าดีการเงินไหลเข้าไม่ขาดดวงการเงินนะครับถ้าท่านมีเซนส์นะครับนะมีลางสังหรณ์ที่ดีทำนายว่าถ้าท่านคิดหวังสิ่งใดในเรื่องของการเงินทำนายว่าจะสมหวังประสบความสำเร็จท่านมีเกณฑ์สมหวังกับลาภการเงินก้อนใหญ่ที่ลุ้นรอคอยเอาไว้นะครับใครที่คาดหวังเรื่องของลาภทรัพย์โชคใหญ่นะครับคาดหวังเรื่องของการเงินที่เป็นหลักแสนนะครับหลักล้านหลักสิบล้านทำนายว่าท่านมีเกณฑ์ที่จะได้ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่ที่เป็น กระทันหันปัจจุบันทันด่วนมีเกณฑ์ที่ได้รับทรัพย์ใหญ่ที่เป็นแบบไม่ทันตั้งตัวทำนายว่าชาวราศีมิถุนนะครับท่านอาจจะได้โชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ที่อาจจะเป็นดวงที่เปลี่ยนชะตาชีวิตให้กับท่านได้นะครับท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้ทรัพย์ อาจจะได้โชคใหญ่อาจจะได้ลาภทรัพย์ใหญ่มาปลดหนี้ปลดสินนะครับ การเงิน ไหลเข้าดีใครที่มีลูกหนี้ทำนายว่าท่านก็อาจจะมีลูกหนี้เอาเงินมาคืนท่านท่านจะมีโชคลาภจากความฝันนะครับ ท่านจะมีโชคลาภจากการเดินทางนะครับท่านจะมีโชคลาภ จาก ทางไกลนะครับดวงลาภทรัพย์การเงินไหลเข้าดีค้าขายดีการเงินเข้าดีนะครับดวงลาภทรัพย์ใหญ่ดวงโชคใหญ่ดวงอาจจะได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่แบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนไม่แน่นะครับชาวราศีมิถุนนะครับอาจจะได้โชคใหญ่นะครับอาจจะได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่อาจจะได้รางวัลที่หนึ่งอาจจะได้เป็นเศรษฐีหลักล้านหลักสิบล้าน ก็เป็นได้นะครับชาวราศีมิถุนในช่วงวันที่ สิบหกถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สวัสดีครับในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาทำนายดวงชะตา โชคลาภการเงินให้กับชาวราศีมิถุน ในช่วงวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าดวงโชคลาภการเงินของชาวราศีมิถุนจะเป็นอย่างไรกันบ้างถึงจะมีรายได้การเงินเข้ามาเยอะหรือไม่ถึงจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตกันหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากคลาดเคลื่อนประการใดก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวงเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดวงของชาวราศีมิถุนนะครับวันนี้อาจารย์เปิดไพ่มานะครับไพ่ที่เด่นเรื่องการเงินโชคลาภก็ขึ้นมาหลายใบเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูกันที่ไพ่เด่นใบแรกกันเลยนะครับไพ่เด่นใบแรกของชาวราศีมิถุนนะครับวันนี้นะครับก็คือไพ่ Page of Cups นะครับหรือว่าเด็กถือถ้วย <coughs> ไพ่เด็กถือถ้วยนะครับความหมายของไพ่เนี่ยก็จะหมายถึงลางสังหรณ์ดีเซนส์ดีนะความหมายของไพ่นะครับของไพ่เด็กถือถ้วยเนี่ยเขาเรียกว่าคิดอะไรก็มักจะได้ตามนั้นนะครับถ้าท่านมีเซนส์นะครับเรียกว่ามีเซนส์ว่าท่านอาจจะได้โชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ท่านก็มีเกณฑ์ที่อาจจะได้นะนะครับแต่ตรงนี้นะครับมันจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะเดี๋ยวเอาข้อดีก่อนแต่ข้อเสียเดี๋ยวจะบอกอีกทีนะครับข้อดีก็คือเนี่ยคิดอะไรก็มักจะได้ตามนั้นไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองหรือว่าอะไรก็ตามที่ท่านมีลางสังหรณ์แล้วมันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ส่วนใหญ่มันจะเป็นตามที่ท่านคิดนะโดยเฉพาะเรื่องของการเงินนะครับถ้าชาวราศีมิถุนเนี่ยท่านกำลังคาดหวังเรื่องของการเงินอะไรบางอย่างหรือว่ารอคอยเรื่องการเงินอะไรบางอย่างทำนายว่าท่านจะสมหวังกับการเงินที่ท่านรอคอยเอาไว้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่โดยเฉพาะเรื่องของลาภลอยต่างๆนะเพราะว่าอะไรเพราะวันนี้นะครับมีไพ่ที่เชื่อมโยงกันเนี่ยก็จะเป็นไพ่เด็กถือเหรียญอ่านะครับไพ่เด็กถือเหรียญนะนะครับตรงนี้นะครับถือว่าจะมีการเงินเข้ามานะครับมาเชื่อมโยงกับไพ่เด็กถือถ้วยแสดงว่าชาวราศีมิถุนเนี่ยท่านก็มีเกณฑ์ที่จะได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่อย่างที่ท่านคิดอาอาจจะได้ลาภทรัพย์การเงินที่ท่านรอคอยเอาไว้อาจจะได้การเงินที่ท่านรอคอยเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นการเงินที่เป็นก้อนเล็กก้อนใหญ่นะครับนะใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆเนี่ยท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้สูงมากนะครับใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินที่เป็นหลักแสนนะครับหลักล้านหลักสิบล้านทำนายว่าท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้นะครับเพราะอะไรเพราะวันนี้นะครับมีไพ่สามถ้วยขึ้นนะครับไพ่สามถ้วยนะครับเป็นพื้นฐานดวง นะครับ สังเกตที่ไพ่นะครับนะบ่งบอกถึงความดีใจประสบความสำเร็จนะครับนั่นก็หมายความว่าชาวราศีมิถุนนะครับท่านก็มีเกณฑ์ที่อาจจะประสบความสำเร็จในแผนการทางด้านการเงินท่านคาดหวังหรือว่าไปวางแผนทำอะไรไว้นะครับอันนี้ก็จะมีเกณฑ์สมหวังประสบความสำเร็จโดยนะครับเป็นดวงลาภทรัพย์การเงินที่สมหวังโดยเฉพาะการเงินก้อนใหญ่โดยเฉพาะเรื่องของลาภทรัพย์โชคใหญ่โดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภลอยต่างๆนะครับทำนายว่าท่านก็อาจจะมีโชคใหญ่อาจจะได้โชคหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านก็เป็นได้นะครับไม่แน่นะครับดวงแบบนี้นะครับเรียกว่าเป็นดวงที่ปัจจุบันทันด่วนนะเพราะอะไรเพราะว่ามีไพ่ อัศวินถือไม้เท้าด้วยนะครับไพ่อัศวินถือไม้เท้าเนี่ยจะหมายถึงความรีบด่วนนะครับความเร็วปัจจุบันทันด่วนนะนะครับ ท่านก็อาจจะได้โชคใหญ่แบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนไม่แน่นะครับท่านจะอาจจะได้โชคใหญ่แบบ ที่เป็นหลัก ล้านหลักสิบล้านก็เป็นได้นะนะครับอาจจะได้โชคใหญ่เรียกว่าแบบ ไม่รู้ตัวนะครับแบบกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัวเลยก็เป็นได้ไม่แน่นะครับท่านอาจจะได้โชคใหญ่ อาจจะได้รางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้นะครับ <coughs> ท่านมีเกณฑ์จะได้โชคลาภจากความฝันอ่านะครับอันนี้นะเพราะว่าไพ่เชื่อมโยงกันนะครับจะเป็นไพ่ เด็กถือเหรียญนี่อันนี้นะครับนะเด็กถือเหรียญขึ้นมาด้วยนะนะครับ อยู่ใกล้เคียงกันทำนายว่าท่านจะมีโชคลาภจากความฝันนะครับอาจจะได้โชคใหญ่จากความฝันนะนะครับ ใครที่กำลังเครียดกำลังกังวลเรื่องของการเงินภาระหนี้สินต่างๆทำนายว่าท่านจะมีการเงินเข้าไปแก้ปัญหามีเงินไปจ่ายนั่นเองนะครับนะ ใครที่ กำลังรอคอยเรื่องการเงิน ที่จะไปใช้นะครับไปแก้ปัญหาเรื่องภาระหนี้สินต่างๆทำนายว่าท่านจะมีไปใช้มีไปชำระหนี้สินต่างๆนะนะครับการเงินจะเริ่มไหลเข้าดีนะครับมีเกณฑ์ได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่นะครับมีเกณฑ์ที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการเงินอย่างเห็นได้ชัดเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้การเงินลาภทรัพย์ใหญ่ที่เป็นดวงที่แบบเปลี่ยนชะตาชีวิตอ่าเพราะวันนี้นะครับมีไพ่คนเทน้ำกลับไปกลับมานะครับหรือว่า Temperance เกิดขึ้นนะก็แสดงว่าชาวราศีมิถุนนะครับท่านอาจจะได้โชคใหญ่ใหญ่ขออภัยท่านจะได้โชคใหญ่นะครับจนแบบอาจจะแบบเปลี่ยนชะตาชีวิตเปลี่ยนชีวิตได้จากไม่มีกลายเป็นคนที่มีอาจจะได้เป็นเศรษฐีแบบปัจจุบันทันด่วนได้นะครับนะดวงการเงินนะครับถือว่าเป็นดวงลาภทรัพย์ใหญ่อาจจะมีลาภทรัพย์ใหญ่ที่เข้าแบบกระทันหันได้นะนะครับใครที่ คิดจะไป สอบสมัครงานใหม่ทำนายว่าจัดได้นะครับใครที่จะไปดูงานใหม่ทำนายว่าจัดได้ ใครที่ไปสมัครงานใหม่ทำนายว่าจะได้ท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสำหรับคนที่ทำงานประจำนะครับหรือทำงานราชการนะครับทำนายว่าจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปสู่ตำแหน่งที่ใหญ่โตกว่าเดิมมีอำนาจมากขึ้นกว่าเดิมนะครับใครที่คิดจะไปทำงานต่างประเทศนะครับนะถือว่าท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้ไปเพราะว่านี่นะครับมีไพ่สองไม้เท้าขึ้นนะครับ ไพ่สองไม้เท้านะครับหมายถึงความก้าวหน้าในการงานนะครับมีเกณฑ์การเดินทางต่างประเทศนะครับนะฮะใครที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเองทำนายว่าท่านก็จะมีเกณฑ์การขยับขยายสาขาเพิ่ม product เพิ่มสถานที่ ถ้าท่านจะไปดูทำเลใหม่ๆการค้าใหม่ๆทำนายว่าท่านจะไปเจอทำเลการค้าที่ดีทำเลการค้าที่ส่งเสริมเรื่องการเงินให้กับท่านเป็นอย่างมากนะครับท่านอาจจะมีเกณฑ์การย้ายงานย้ายที่อยู่อาศัย นะ อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางต่างประเทศนะครับใครที่คิดจะเดินทางต่างประเทศทำนายว่าจะประสบความสำเร็จนะครับตรงนี้นะครับมีไพ่ The Chariot ขึ้นด้วยนะครับ ใครที่ทำงานต่างประเทศอยู่แล้วทำนายว่าท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จเรื่องของการเงินนะนะครับงานด้านยานพาหนะการขับรถนะครับไรเดอร์อะไรต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นส่งคนส่งของนะครับส่งพัสดุหรือว่าขับแท็กซี่ครับขับรถ ทำนายว่าการเงินดีนะใครที่ ทำงานที่เกี่ยวกับการเดินทางการบินทำนายว่าการเงินดีนะครับงานที่เกี่ยวกับยานพาหนะนะครับนะเกี่ยวกับรถต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะนะครับดวงการเงินเรียกว่าไหลเข้าไม่ขาดเลยนะครับชาวราศีมิถุนนะนะครับจะมีเกณฑ์การอาจได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่แบบไม่ทันตั้งตัวเรียกว่าการเงินลาภทรัพย์ใหญ่เนี่ยสุดยอดเลยนะครับนะ ใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับการประมูลนะครับทำนายว่าการเงินดีประสบความสำเร็จนะครับเพราะวันนี้นะครับมีไพ่เจ็ด ไม้เท้าขึ้นหรือว่าใครที่จะไปประมูลงานต่างๆทำนายว่าท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จในการประมูลในครั้งนี้นะครับ ใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับการพูด การสอนนะครับงานเป็นวิทยากรงานครูบาอาจารย์ต่างๆนะงานเทรนเนอร์ต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะครับ ใครที่กำลังที่จะจัดโปรโมชั่นที่เกี่ยวกับธุรกิจต่างๆทำนายทำนายว่าโปรโมชั่นท่านก็จะ work นะครับการเงินก็จะไหลเข้าดีนะนะครับดวงการเงินการงานของท่านเนี่ยถือว่าเป็นดวงลาภทรัพย์ใหญ่ดวงการเงินเนี่ย นะครับถือว่าเป็นการเงินที่แบบไหลเข้าแบบ ไม่ขาดนะครับการเงินที่คาดหวังเอาไว้ทำนายว่าจะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับนะดวงการเงินเรียกว่าไหลเข้าดีใครทำงานที่เป็นนายหน้านะครับหรือทำงานที่เป็นเซลล์ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ขายรถเซลล์ขายบ้านนะครับหรือว่าจะเป็นนายหน้าขายบ้านขายที่ดินอะไรก็ตามที่เป็นงานที่เกี่ยวกับ ที่มีคอมมิชชั่นเนี่ยทำนายว่าการเงินท่านจะดีนะครับนะจะเป็นดวงสุดยอดลาภใหญ่งานแต่ละอย่างที่เข้ามาจะเป็นงานแบบอาจจะแบบรีบเร่งด่วนหรือว่าท่านจะจบงานได้เร็วจบการขายได้เร็วท่านก็มีเกณฑ์ที่อาจจะได้เงินเร็วด้วยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นดวงการเงินที่แบบ สุดยอดเลยนะครับเป็นดวงการเงินที่ไหลเข้าดีมากๆเลยนะครับชาวราศีมิถุนนะนะครับนะเป็นดวงลาภทรัพย์เศรษฐีโชคใหญ่นะครับเป็นดวงที่การเงินไหลเข้าไม่ขาดนะครับนะ ถือว่าเป็นดวงที่ดีมากๆเลยนะครับชาว ราศี มิถุนนะนะครับนะ ดวงการเงินก็เป็นดวงเกณฑ์การเงินลาภใหญ่นะครับนะ ใครที่ คิดที่จะ ย้ายที่อยู่อาศัยทำนายว่าก็จะไปเจอทำเลที่อยู่อาศัยที่ดีนะครับเจ้าที่เจ้าทางให้โชคลาภแก่ท่านนะนะครับ ท่านอาจจะได้ลาภทรัพย์การเงินจากพี่น้องของท่านหรือว่าเพื่อนของท่านใครที่ มีลูกหนี้นะครับเป็นเพื่อนสนิทนะครับนะเป็นญาติพี่น้องเนี่ย นะครับลูกหนี้ของท่านเนี่ยอาจจะนำเงินมาคืนท่านได้นะนะครับแบบนี้ แล้วก็ใครนะครับที่มีธุรกิจของตัวเองนะครับแล้วก็อยากที่จะหาคนมาร่วมงานหรือว่าหาลูกน้องมาร่วมงานนะครับทำนายว่าท่านจะมีลูกน้องมาร่วมงานด้วยโดยเฉพาะใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับการนวดนะครับนะ การขนส่งนะครับนะ งานที่เกี่ยวกับพวกคาแคร์ต่างๆนะครับงานที่เกี่ยวกับขับรถต่างๆทำนายว่าถ้าท่านอยากได้เนี่ย ลูกน้องมาร่วมงานเนี่ยทำนายว่าท่านจะได้ลูกน้องมาร่วมงานเพิ่มในไม่นานนี้นะครับแล้วก็จะเป็นลูกน้องทำงานได้ดีด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ข้อเสีย ในเรื่องการเงินของชาว ราศีมิถุนกันบ้างนะครับ ข้อเสียเรื่องการเงินของชาวราศีมิถุนเนี่ยนะครับวันนี้มีไม่มากนะครับนะแต่ก็มี <coughs> มาดูที่ข้อเสียอย่างแรกนะครับชาวราศีมิถุนนะครับ ข้อเสียเรื่องการเงินเนี่ยมันจะมี งานที่ยากๆเข้ามาหน่อย หรือว่างานที่รีบเร่งด่วนเข้ามาหน่อยนะเพราะวันนี้นะครับมีไพ่แฮงค์แมนขึ้น งานก็จะเป็นงานที่รีบเร่งด่วนใช้เวลาแบบต้องรีบด่วนนะครับอาจจะมีงานเข้ามาเยอะจนทำแทบไม่ทันท่านต้องบริหารดีไม่งั้นเนี่ยอาจจะเสียงานเสียลูกค้าได้นะครับอาจจะมีความล่าช้าส่งงานไม่ทันได้ดังนั้นท่านต้องวางแผนดีๆเรื่องของการทำงาน อาจจะเป็นงานที่รีบเร่งด่วนแต่ถ้าท่านจบงานได้นี่การเงินมาดีแน่ครับนะ ท่านอาจจะ มีเรื่องนะครับที่ทำให้รู้สึกเครียดๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องการเงินแต่ถ้าท่านไม่แต่ท่านเนี่ยคิดมากเนี่ยไม่ต้องคิดมากนะครับเพราะว่าวันนี้พื้นดวงหลักเนี่ยการเงินเนี่ยมีไหลเข้ามาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะนะครับนะมีความกังวล ทางด้านการเงิน แต่ท่านจะผ่านมันไปได้นะครับนะเพราะดวงหลักขึ้นมาเนี่ย ท่านจะมีเกณฑ์การเงินเนี่ยเข้ามาให้ท่านเนี่ยไปแก้ปัญหานะ มีเกณฑ์การเงินที่เป็นโชคลาภด้วยซ้ำแบบนี้นะครับ หรือว่าถ้าท่านจะไปออกปากเรื่องการเงินกับใครทำนายว่าท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จนะนะครับนะฮะแต่ว่าวันนี้นะครับข้อเสียเรื่องการเงินมีไม่เท่าไหร่อาจจะมีเรื่องเสียเงินไปกับญาติผู้ใหญ่ที่บ้านนะครับ อ่า เล็กน้อยนะนะครับ ก็จะมีเรื่องที่บอกนะครับก็คือ ข้อเสียเนี่ย อาจจะทำงานไม่ทัน อาจจะเสียงานได้นะครับใครที่มีสัญญาที่แบบว่าถ้าทำงานไม่ทันจะถูกจับปรับอะไรอย่างเงี้ยต้องระวังให้ดีอาจจะถูกปรับเรื่องของการ ล่าช้าส่งงานล่าช้าได้นะครับ <coughs> สรุปนะครับ ดวงของชาว ราศีมิถุน ดวงชะตาลาภเศรษฐีโชคใหญ่กระทันหันปัจจุบันทันด่วนทำนายว่าชาวราศีมิถุนนะครับท่านมีเกณฑ์ได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่แบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนดวงชะตาลาภเศรษฐีโชคใหญ่ การเงินไหลเข้าดีการเงินไหลเข้าไม่ขาดดวงการเงินนะครับถ้าท่านมีเซนส์นะครับนะมีลางสังหรณ์ที่ดีทำนายว่าถ้าท่านคิดหวังสิ่งใดในเรื่องของการเงินทำนายว่าจะสมหวังประสบความสำเร็จท่านมีเกณฑ์สมหวังกับลาภการเงินก้อนใหญ่ที่ลุ้นรอคอยเอาไว้นะครับใครที่คาดหวังเรื่องของลาภทรัพย์โชคใหญ่นะครับคาดหวังเรื่องของการเงินที่เป็นหลักแสนนะครับหลักล้านหลักสิบล้านทำนายว่าท่านมีเกณฑ์ที่จะได้ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่ที่เป็น กระทันหันปัจจุบันทันด่วนมีเกณฑ์ที่ได้รับทรัพย์ใหญ่ที่เป็นแบบไม่ทันตั้งตัวทำนายว่าชาวราศีมิถุนนะครับท่านอาจจะได้โชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ที่อาจจะเป็นดวงที่เปลี่ยนชะตาชีวิตให้กับท่านได้นะครับท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้ทรัพย์ อาจจะได้โชคใหญ่อาจจะได้ลาภทรัพย์ใหญ่มาปลดหนี้ปลดสินนะครับ การเงิน ไหลเข้าดีใครที่มีลูกหนี้ทำนายว่าท่านก็อาจจะมีลูกหนี้เอาเงินมาคืนท่านท่านจะมีโชคลาภจากความฝันนะครับ ท่านจะมีโชคลาภจากการเดินทางนะครับท่านจะมีโชคลาภ จาก ทางไกลนะครับใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับการขนส่งทำนายว่าการเงินดี ใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับงานด้านต่างประเทศทำนายว่าการเงินดีงานที่เกี่ยวกับการเป็นเซลล์การขายการที่เป็นนายหน้างานที่มีคอมมิชชั่นทำนายว่าการเงินดีนะครับใครที่ ทำงานที่เกี่ยวกับ การจัดเลี้ยง นะครับทำนายว่าการเงินดีนะงานที่เกี่ยวกับด้านน้ำนะครับงานด้าน น้ำใช้ต่างๆทำนายว่าการเงินดีงานด้านต่างประเทศใครที่คิดจะเดินทางต่างประเทศทำนายว่าการเงินดีท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง อาจจะได้เงินเดือนขึ้นสำหรับท่านที่ทำงานประจำใครที่จะไปสอบสมัครงานใหม่ๆทำนายว่าท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้นะครับดวงลาภทรัพย์การเงินไหลเข้าดีค้าขายดีการเงินเข้าดีนะครับใครที่ คิดที่จะ ไปทำงานต่างประเทศทำนายว่าจะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับวีซ่าท่านก็มีเกณฑ์ที่จะผ่านนะนะครับงานที่เกี่ยวกับการขับรถงานเกี่ยวกับ ทางด้านการ ขนส่งการเงินดีนะครับดวงลาภทรัพย์ใหญ่ดวงโชคใหญ่ดวงอาจจะได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่แบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนไม่แน่นะครับชาวราศีมิถุนนะครับอาจจะได้โชคใหญ่นะครับอาจจะได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่อาจจะได้รางวัลที่หนึ่งอาจจะได้เป็นเศรษฐีหลักล้านหลักสิบล้าน ก็เป็นได้นะครับชาวราศีมิถุนในช่วงวันที่ สิบหกถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นะครับนะดวงเศรษฐีลาภทรัพย์ใหญ่ ดวงการเงินไหลเข้าดี ดวงเศรษฐีการเงินเข้าไม่ขาดนะครับคิดต่อสิ่งใด ทำนายว่าท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากที่จะไหว้บูชาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงโชคลาภแนะนำให้ชาวราศีมิถุนนะครับไหว้ขอพรกับ พระพิฆเนศ ไหว้ขอพรกับพระนารายณ์ก็จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภให้กับชาว ราศีมิถุนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน ก็ขอท่านนะครับโชคดีมีโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ไหลเข้าไม่ขาดกันทุกๆคนเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ